กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้นะคะ และก็สร้างความยั่งยืนให้กับตัวเราเองให้กับชุมชนของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้คุณหมออยู่ในสายด้วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีปีเก่าครับเลยครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ปลายปีแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
สิ้นปีที่น่าจะส่งท้าย พวกโควิดโควัดไปเลยเนี่ยมันก็ยังกลับส่งได้ไม่หมดนี่เราคงจำเป็นนะครับที่ต้องอยู่กับมันให้ได้ต้อง
ค่ะ
พยายามที่จะต่อสู้และผมก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ มนุษย์ต้องเอาชนะโรคภัยให้ได้อะ
อืม
เราผ่านมาเยอะแล้วนะคนเล็กเนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าในส่วน
แล้วสถานการณ์เป็นไงบ้างนะครับ
ค่ะก็ของสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะผลยืนยันออกมา ในส่วนของผู้ติดเชื้อโควิด -19 คือตัวเลขของสุพรรณบุรีเนี่ยน้อยน้อยลงน้อยลงทุกวันไม่มากนะคะอย่างเมื่อวานก็
ครับ
6รายวันนี้7รายแต่ว่าเป็นโอมิครอน6สัก6
<laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่จะใช้คำว่าน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวยังไม่รู้
7 ค่ะ
แต่ว่าอย่าไปเจอเอากับคนที่เขาไม่แข็งแรงก็แล้วกันเพราะถ้าเกิดไปเป็นกับคนที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นปัญหาได้
อ๋อ อื
นะครับ
ม
อันตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องช่วยกันดูแลเพื่อไม่ให้มันเกิดการแพร่สะพัดมากจนเกินไป
ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำครับเลยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ อยากให้ทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปเพราะว่าเรา ยังสามารถผ่านมาได้เกือบ2 ปีนะคะคุณหมอในห่วงที่ผ่าน
ก็ยังไงเราก็ต้องผ่านต่อไปให้ได้เพราะว่า ใครมันจะมาเอาชนะมนุษย์โลกได้อะเลยถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
งั้นเราจำเป็นจะต้องที่ ใช้กระบวนการทั้งหมดเท่าที่มีเนี่ยเท่าที่เราคือมันจะมีบางด้านที่มันเป็นเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
เป็นในเรื่องของการค้นคว้าอะไรต่ออะไรให้มันเท่าทันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคนเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นปัญหาที่เราจำเป็นจะต้อง ใช้ความร่วมไม้ร่วมมือของทาง พี่น้องประชาชนนะฮะก็คือไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยหรอกนะทั่วโลก
ค่ะ
ฟังดูตรงนี้เห็นไหมฮะการแพร่สะพัดในประเทศที่เจริญแล้วนะ
อืม
ตอนนี้มานั่งโทษใครโทษอะไรกันไม่ได้แล้วมีเพียงอย่างเดียวว่านั่นคือสิ่งที่มนุษย์โลกต้องไม่มานั่งตีกันเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะต้อง สามัคคีกัน
อืม
เอาชนะค้าคานกับไอ้โรคภัยไข้เจ็บตัวนี้ให้ได้นะครับในช่วงของสิ้นปีซึ่งตรงนี้มันน่าเสียดายตรงที่หลายโครงการที่เป็นของทางภาครัฐในการที่จะจัดเขาดาวจัดสวดมนต์ข้ามปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพเนี่ยเขาก็เลยต้องชะงักไป
ค่ะ
แต่ว่าของภาคเอกชนเขาก็ยังจัดอยู่
ค่ะ
ตรงนี้ มันบ่งชี้ให้เห็นถึงการเคลื่อนตัวของสังคมเศรษฐกิจที่มันจะต้องคู่ขนานกันไป
ค่ะ
โดยใช้กลไกรัฐที่เป็นกฎหมายเป็นระเบียบเป็นกระบวนการในการบริหารจัดการที่ให้ถูกต้องตามทิศทางแหละ แล้วก็ใช้ตรงนี้แหละคู่ขนานซึ่งแน่นอน มันไม่ปลอดภัยทั้งหมดแต่มันก็ยังดีกว่าการที่จะ ปิดตายไปเลยวันนี้ยังไม่ได้มีเคอร์ฟิววันนี้ไม่ได้ไปมีปิดจังหวัดแต่มันมีการกระบวนการในการที่จะช่วยกันเฝ้าระวังดูแลคนที่เข้าออกในพื้นที่
ค่ะ
ถูกไหมครับคุณเล็ก
ค่ะค่ะ
เนี่ยคือกระบวนการที่สำคัญที่สุดเลยที่เราจำเป็นจะต้องใช้ มาตรการทุกมาตรการที่เราสามารถจะทำได้มาทำให้เกิด การป้องกันตรงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเล็ก
ค่ะค่ะก็สำหรับสุพรรณบุรีของเรายังถือว่าเป็นจังหวัดที่โชคดีนิดนึงนะคะคุณหมอคะ ที่เราได้มีการจัดงานเขาดาวสุพรรณบุรีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนงบประมาณมา
ครับ
เพื่อที่จะ
ใช่ฮะ
กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะรับนโยบายของรัฐบาลแต่มาตรการเข้มมากเลยคุณหมอเล็กไปลงทะเบียนยังลงไม่ได้เลยค่ะจะเข้าไปทำข่าวเนี่ย
อ๋อครับครับ
จะเต็ม หมด <laughs> ต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้านะคะว่าการที่จะเข้างานรอบหนึ่งเนี่ยจะเข้าได้แค่500คนเท่านั้น500คนในที่นี้หมายความว่ารวมถึงผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในงานด้วย
อืมอืม ครับ
ไม่เฉพาะคนไปร่วมงานด้วย
ครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้คือจุดสำคัญเลยแหละที่ ต้องช่วยกัน
ค่ะ
ย้ำอยู่อย่างเดียวเลยช่วยกันเข้าใจกันให้ได้แล้วก็
ค่ะ
พยายามลดความเสี่ยงในการที่จะไปสัมผัสนั่นความหมายที่เคยพยายามจะพูดว่าการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่เนี่ยไม่ได้หยุดชะงักนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้หยุดถูกห้ามโดยสิ้นเชิงแต่ ถูก กระบวนการในการจะเฝ้าระวังการระมัดระวังนี่แหละเป็นตัวช่วยกำกับให้เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมที่เป็นของครอบครัวเราเองแม้แต่ครอบครัวนะเราก็ยังอาจจะต้องมีการตรวจ
ค่ะ
ATK มีการดูความปลอดภัยที่จะเข้ามาใกล้ชิดกันเพราะว่าคนในครอบครัวในส่วนใหญ่ก็ญาติพี่น้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะมั่นใจไม่ได้เลยเพราะว่าบางทีมันไม่มีอาการ แต่พอมันมีอาการแล้วนี่กับคนที่สูงวัยหรือว่าคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บ5
ค่ะ
6 7อย่างนะครับก็จะเป็นปัญหาเนี่ยนะที่จะทำให้เขาเกิดภาวะที่อันตรายมากตรงนี้คือสิ่งที่วนเวียนพูดซ้ำแล้วซ้ำซากอยู่แต่ว่าแนวทางปฏิบัติในการรักษาถ้าไม่ยังเข้าถึงมือแพทย์เนี่ยแนวทางปฏิบัติเนี่ยในการป้องกันเนี่ยโอ้มันชัดเจนครับแม้กระทั่งตอนนี้
อืม
พี่น้องที่อยู่ในตาม ในชนบทหรือว่าในห่างไกล การใช้ฟ้าทะลายโจรก็ยังเป็นประโยชน์ครับเล็กครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เริ่มรู้สึกมีปัญหามีขัดเนื้อขัดตัวมีรู้สึกไอเจ็บคอ ซัดเข้าไปเลยอะไรทำนองนี้นี่ก็คือการแนะนำไม่ได้แนะนำโดยวิชาชีพทางการแพทย์นะเพราะประเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเรื่องของ
อืม
การแนะนำผิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นหมายความว่าขั้นต้นซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่งได้ทั้งไข้ได้ทั้งแง่ของการฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วคุณเล็กครับเคยเห็นไหมยาพ่นคอที่เป็นฟ้าทะลายโจร
ค่ะ ค่ะยังไม่เคยเห็นค่ะ อืม
นั่นแหละฮะผมเพิ่งได้รับมายังไม่ได้ทดลองเพราะว่านึกถึงคำว่าฟ้าทะลายโจรแล้วขมปี
โอ้โหขมมากขม
เลย ใช่ใช่
จะ
ก็เลยยังไม่ได้ทดลองแต่ก็กะเอาไว้ว่าจะทดลอง
จะ จะเรียน จะเรียนคุณหมอค่ะก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด-19 ด้วยนะคะหลายหลายปีแล้ว
ครับครับ
คุณแม่บ้านเนี่ยป้าเพน ทีมงานสวทสุพรรณบุรีเนี่ยคือเล็กไม่สบายแกไปหลังสวทแกไปเด็ดฟ้าทลายโจรมีเยอะอะค่ะแกมาต้มแล้วก็บังคับเลยกินซะเลยนะกินให้หมดแก้วนี้เลยแล้วไปนอนห่มผ้า
ครับ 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 นั่นคือภูมิปัญญา
อ่า
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่กลายเป็นว่ามันคือความเป็นจริงเลยที่สามารถใช้อย่างหยุดชะงักได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อันเนื่องมาจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันยังมีเรื่องแลบเรื่องอะไรตัวอะไรเนี่ย
อืม
อาจจะยังสู้ในต่างประเทศไม่ได้เราจึงยังไม่สามารถที่จะเอามาใช้สำหรับคนที่แหมจะต้องพิสูจน์โดยการแพทย์แผนฝรั่งอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในกลุ่มของภูมิปัญญาไทยเนี่ยเขายืนยัน 10,000%
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะ ทำเป็นตำรับผสมกับอย่างอื่นอีกอะไรต่ออะไรอีกได้หมดเลยอย่างเช่นยาพ่นเนี่ยเขาก็ผสมทั้งฟ้าทะลายโจรแล้วก็ทั้งกระชายเข้าไปด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็คือใช้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ยาสมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ในพื้นที่อยู่ในมือเราณขณะนี้เนี่ยใช้ไปก่อนได้เลย
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันก็จะช่วยทำให้เราลดภาวะความเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงลุกลามน้อยลงนะครับ
ค่ะค่ะค่ะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับในสัปดาห์นี้ยังไม่ได้เจอหน้ากันวันก่อนไม่ใช่ไม่ได้เจอทั้งเสียงนะคะเมื่อวันอังคารที่แล้วคุณหมอก็ติดภารกิจอยู่นะคะมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม
ครับ
ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาอย่างเงี้ยค่ะ
พอในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาก็เป็นช่วงท้ายของการส่งท้ายปีเก่านะครับแต่ว่าการ ทำภารกิจในการติดตามเสนอแนะและการเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติก็ยังเดินไปอย่างเข้มข้นนะครับ
ค่ะ
แล้วประเดี๋ยวพอเปิดปีใหม่มาในเรื่องนี้เรื่องตสรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เรายังจะต้องทำ อันนี้ต้องเรียนคุณเล็กตรงๆนะครับว่า การทำงานในหน้าที่นี้เนี่ยถูกระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 ก็จะมีมุมมองในทางการเมืองที่จะบอกว่าโอ้ยปฏิรูปทำไปเถอะไม่สำเร็จหรอกนะฮะ
อืม
ทำไปก็ทำไปแล้วก็ไม่สามารถจะบรรลุเป้าหมายได้อะไรได้เนี่ย แต่ ไม่ทำเลย จะสำเร็จไหม
อืม
ก็ไม่สำเร็จนะครับการว่าทำไปเลยก็ทำแล้วก็ต้องทำเต็มที่ด้วยเมื่อทำเต็มที่เราก็ไปดูสิครับว่ากลไกตรงจุดใดบ้างที่เราสามารถจะทำให้
ค่ะ
กระบวนการต่างๆที่เราเคยอาจจะยังไม่แข็งแรงพอยังไม่เข้มข้นพอดีขึ้นได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการในภาครัฐอะไรทำนองนั้นการขับเคลื่อนโครงการในภาครัฐที่ยังมีการตั้งงบประมาณต้องทำอะไรในมุมมองของหน่วยราชการที่อยู่ในส่วน จังหวัดส่วนภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ ที่ผ่านๆมาก็เคยทำโครงการอะไรไว้แบบไหนก็ทำกันไปแบบเดิมๆซึ่งตอนนี้มันไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าการทำงานแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการทำแล้วก็ทิ้งไปเป็นปี
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งทำได้ไม่ครบ ครึ่งปีด้วยซ้ำไป นะฮะในเวลา12เดือนแทนที่จะมีกิจกรรมอะไรที่ทำได้ต่อเนื่องกลายเป็นไปรองบประมาณทำแค่โครงการแต่แท้ที่จริงแล้วกิจกรรมที่มันเป็นเรื่องของทางด้านการพัฒนาก็ดีการติดตามกำกับก็ดีการใช้ภูมิปัญญาหรือใช้การต่อยอดอะไรที่สำเร็จมาจากปีก่อนๆผมเชื่อว่าพี่น้องข้าราชการในส่วนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คือประเด็นที่ คิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เฉพาะสวจะไปติดตามเสนอแนะและเร่งรัดเท่านั้น แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์เลยให้ทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วม ในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดมาช่วยกันปฏิรูปสิ่งที่จำเป็นจะต้องแก้ไขจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงปกติแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบต้องมีการปฏิรูป
อืม
ปฏิรูปก็มีการปรับปรุงโครงสร้างปฏิรูปก็มีการปรับปรุงกระบวนการปฏิรูปก็มีการปรับปรุงในส่วนที่มันเป็นปัจจัยนำเข้าเรื่องต่างๆกรรมวิธีทางด้านงบประมาณ การปฏิรูปก็จะต้องปฏิรูปวิธีคิดหรือว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
อืม
ที่ พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแล้วก็มีการพูดถึงกันจริงๆแต่การ มีส่วนร่วมของภาคประชาชนไม่ใช่เพียงแค่ไปเกณฑ์ประชาชนมาร่วมมาประชุมมาลงชื่อมาจ่ายเบี้ยเลี้ยงจ่ายค่าเดินทางแล้วเสร็จแล้วบอกว่านั่นคือการมีส่วนร่วมไม่ใช่ การมีส่วนร่วมคือต้องได้สะท้อนปัญหาการมีส่วนร่วมต้องมีส่วนช่วยคิด คิดได้มากคิดได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละท่านประสบการณ์ของแต่ละท่าน แล้วก็อาจจะมีจำนวนหนึ่งไม่ใช่น้อยทีเดียวแหละบอกว่าไม่คิดหรอก ไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะ
อืม
ยังไงก็ว่ามาอะไรอย่างนี้ก็เราก็ไม่ได้ว่ากันแต่เราก็จะมีโอกาสทบทวนเพราะว่าที่สำคัญก็คือผู้นำชุมชนจะมีส่วนช่วยได้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นกลางคนรุ่นใหม่ที่เรียนหนังสืออาจจะสูงกว่าคนรุ่นใหญ่ในสมัยก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ มีคุณวุฒิจะเป็นป.6 จะเป็นมศ.3 จะเป็นม.3 หรือจะเป็นปวช.อะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะว่าความรู้ความสามารถความเข้าใจในยุคใหม่เนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้วข้อมูลข่าวสารก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
งั้นมาช่วยกันว่าในแต่ละพื้นที่จะมีประเด็นอะไรบ้างซึ่งอาจจะแยกออกไปเป็นประเด็นเช่น ประเด็นทางด้านทำมาหากิน
อืม
ประเด็นทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างที่ทำกันอยู่มันไปไหวไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะสู้ยังไงได้บ้างหรือว่ามันมีวิธีการ จะแก้ไขปัญหาหนี้สินยังไงไหม แล้วหนี้สินที่มีอยู่มันจะมีกรรมวิธีในการจัดการอย่างไรมีนะครับคุณเล็กมันมีหมดเลย
ค่ะ
สามารถที่จะใช้กรรมวิธีต่างๆแล้วทำให้ ผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขจริงๆเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้น ไอ้ปมปัญหาเหล่านี้เนี่ยที่อาจจะกลาย หลายคนบอกโอ้โหนี่ข้ามชาติไม่รู้ชาตินี้ชาติหน้าไม่หมดหรืออะไร รับรองได้ว่าถ้าตั้งหลักในวิธีการคิดจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถจะใช้กรรมวิธีไม่ใช่เฉพาะตัวเอง ถ้าตั้งหลักที่ตัวเองได้แล้วอะไรได้แล้วการไปขอรับความช่วยเหลือจากทางภาคหน่วยงานภาครัฐหรือกองทุนต่างๆมันก็จะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ค่ะ อื
การที่จะให้คณะกรรมการกองทุนคณะกรรมการสภาองค์กรชุมชน
ม
เข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินเราว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนวิสาหะวิริยะอุตสาหะวิริยะนะครับที่จะทำโน่นนี่นั่นให้ ผ่านพ้นปัญหาแล้วก็ค่อยๆ โตไปค่อยๆเก็บสะสมแล้วกลายเป็นว่าแม้กระทั่งกองทุนวันละบาทปีละ365บาท
ค่ะ
ก็กลับกลายเป็นตัวแสดงสิ่งที่บ่งชี้ถึงความพยายามหรือแม้กระทั่งวันละ5บาทนะวันละเดือนละปีละ
อืม ค่ะ
1,300 กว่าบาทหรืออะไรทำนองนี้มันไปได้หมดเลยอ่ะคุณเด็ก
อืมค่ะค่ะ
เป็นเพียง
ค่ะ
ขอให้ได้เริ่มต้นในการที่จะตั้งสัจจะทิฏฐานหรืออะไรทำนองนั้นกับตัวเองแล้วถ้ามีกลุ่มมีชมรม หรือมีเครือข่ายที่จะมาช่วยเสริมกรรมวิธีในการสร้างความมั่นใจ หรือหาทางให้การสนับสนุนอะไรมันก็จะช่วยได้อันนี้เฉพาะแค่เรื่อง
ค่ะ
พื้นฐานหนี้สินนะครับถ้าหากว่ามีอยู่
ค่ะค่ะ
แต่สำหรับคนที่มีศักยภาพมีขีดความสามารถในการทำมาหากิน
ค่ะ
สามารถทำโน่นทำนี้ทำนั้นได้จะหาทุนต่อทุนโอ้โหกองทุนมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
จะแก้ไขกันยังไงจะไปเอากองทุนนี้มาใช้ประโยชน์ได้ยังไงกองทุนที่มีดอกเบี้ยเพียงแค่ไม่ถึง100 บาทต่อปี หรืออะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
มันก็จะลดภาระแล้วก็ทำแล้วส่งคืนทำแล้วส่งคืนทำแล้วส่งคืน แต่ปัญหาก็จะมียกตัวอย่างเช่นเด็กๆที่ใช้กองทุนกยศคุณเล็กนี่ก่อนไหม
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ก็อันเนื่องมาจากว่า
ค่ะ
จบมาแล้ว ก็ยังไม่ได้ไปใช้
ค่ะ
เพราะยังไม่มีงานทำหรือมีงานทำไม่ตรงกับสายงาน ได้รายได้ไม่พอเพียงหรือบางคนได้พอเพียงแต่ละเลยที่จะส่งอะไรอย่างเงี้ยมัน หลากหลายสารพัดปัญหา ก็กลายเป็นภาระที่จะต้องมาติดตามค้างคากันอยู่เป็นปีเป็น3 ปีเป็น5 ปีเป็น10 ปีพอจะไปทำขยับขยายตัวเองมันก็ไปต่อยากอะไรทำนองนี้แต่มีคนที่เขาประสบความสำเร็จเกินครึ่งนะครับคุณเล็กครับ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ที่มีความวิทยาอุตสาหะวิริยะดีแหละแล้วก็เดินก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว
อืมก็ไปตามเขาเรียกว่าวิวัฒนาการตามยุคตามสมัยนะตอนนี้เนี่ยเขา
ถูกครับ
มีน้องๆหลายคนที่บอกว่า ทำงานอย่างเดียวน่ะ ยังไม่พอต้องมีงานพิเศษเพิ่มต้องมีการทำอะไรที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมามีการเขาเรียกอะไรล่ะเหมือนกับเป็นการ ทำอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งควบคู่กันไปด้วยมีอาชีพสำรองอยู่ด้วยแต่ต้องไม่ส่งผลกระทบ
ครับ ครับ ขายของออนไลน์นอกเวลาทำรับจ้างทำงานโน่นนี่นั่นอะไรมันทำได้หมดอะแล้วแต่ว่าจะจัดเวลาให้กับตัวเองอย่างไรแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็มักจะเป็นคนที่ขวนขวาย
อ่า นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คนที่ขวนขวายแล้วก็แสวงหาโอกาสเหล่านี้
อืม
ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆเพราะว่าอย่าลืมคนมันก็เยอะใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็จะได้เห็นว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นมีธุรกิจที่เขามีโอกาสหรือมีอะไรต่ออะไรที่ดีๆก็ไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะป้อแป้ลงไปทรุดโทรมลงไปหรืออะไรนี่ก็คือความพยายามที่เดี๋ยวในส่วนภาครัฐเองเขาก็ต้องยื่นมือลงมาเอานโยบายลงมาช่วยกันสนับสนุนให้มันเกิดความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหาให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะนั่นคือสิ่งที่สำคัญทีเดียวนะคะกับช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะคุณหมออยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษกับท่านผู้ฟังบ้างไหมคะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยต้องมาเจอกันปีหน้าแล้วนะคะ
ครับ ครับ ปีนี้เราก็จะไม่ได้เจอกันอีกใช่ไหมครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็จะเป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะครับ
ค่ะ จะไม่เจอเลย ค่ะวันศุกร์
ก็คงจะฝากในแง่ของแนวความคิดว่าวันเดือนปีที่หมุนผ่านเนี่ยความจริงมันก็คือวัน มันก็คือชั่วโมงมันก็คือนาทีมันก็คือวินาทีมันเคลื่อนไป มันเคลื่อนไปแล้วมันเคลื่อนไปไม่หวนกลับ นะฮะหวนไปแล้วไปรับเลยนะครับ
ค่ะ
ความแก่ของคนเราทุกคนความมีอายุมากขึ้น วินาทีนาทีชั่วโมงวันเดือนปี มันผ่านไป เพราะฉะนั้นในการเดินผ่านไปเนี่ยถึงได้เคยพูดให้คุณเล็กฟังว่าถ้าหากว่าเราถือว่านี่คือการเดินทางเนี่ยก็อยากให้เป็นการเดินทางแห่งความร่าเริงของชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ร่าเริงไม่ใช่หมายถึงตลกโปกฮา ฟ้อนรำทำเพลงหรืออะไรไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่อาจจะมีส่วนเหล่านั้นเนี่ยมาประกอบในวิถีชีวิตประจำวันนะครับเพื่อพักผ่อนหย่อนคลายเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อทำให้จิตใจเข้มแข็งเพื่อให้เป็นการผ่อนคลายในสิ่งที่เราเคยแบกรับภาระมาตลอดทั้งปี แต่ว่าในการก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งความร่าเริงของชีวิตเนี่ยนั่นหมายความว่า เราอาจจะมองเป้าหมายไกลๆอยู่ข้างหน้าโน้นนะฮะ เห็นชัดเห็นไม่ชัด ไม่สำคัญเท่ากับการที่เราจะ ทำให้ดีที่สุดของวันนี้ แล้วพอทำให้ดีที่สุดของวันนี้แล้วเนี่ยก่อนนอนหลับตาไปก็ภูมิใจว่าโอ้วันนี้เราได้ทำตรงนี้คลี่คลายไปอีกเรื่องหนึ่ง เดินหน้าไปอีกก้าวหนึ่งทำตรงนี้สะสมไว้เป็นทุนของวันพรุ่งนี้อีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่ละเรื่องแม้กระทั่งการมองไปข้างทางการมองเห็นคนมีความสุขการมองเห็นเด็กเกิดการมองเห็นคนมีความทุกข์การมองเห็นคนแก้ปัญหาได้การมองเห็นความรื่นเริงบันเทิงใจของสังคมการมองเห็นวัฒนธรรมประเพณีล้วนแต่จะทำให้เราเก็บรับสิ่งที่ทำมาให้เราเกิดความเข้มแข็งสามารถวิเคราะห์วิจารณ์เรา
ค่ะ
สามารถจะเดินข้ามวันพรุ่งนี้ข้ามวันมะรืนนี้ต่อไปได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
งั้นเมื่อมีความสุขแล้วเราก็จะเข้มแข็งและสามารถที่จะเดินข้ามปีในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ตอน 24 นาฬิกาซึ่งก็คือ
ค่ะ
0 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม 2565 ได้อย่างมีความสุขแล้วก็สะบัดตัวแล้วก็บอก เราจะเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งอีกปีหนึ่งและปีหน้าเราจะสำเร็จมากขึ้นกว่าในปีที่ผ่านมาครับคุณเล็กครับ
ค่ะค่ะยังไงวันนี้ทางรายการกราบขอบคุณคุณหมออย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับและขอให้ท่านมีความสุขมีพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยมที่จะเดินต่อไปในปี 2565 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ